วันนี้หนูมาแวะที่ Memory sirinthon ค่ะ เป็นที่เที่ยวสไตล์แคมปิ้ง หนูเริ่มสำรวจตั้งแต่ประตูทางเข้า พอเดินเข้ามาจะเห็นห้องพักสไตล์มินิมอลอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ ที่ติดกับประตูทางเข้าก่อนเลยนะคะ พอตรงมาอีกนิดเลี้ยวขวาอีกหน่อย จะพบห้องพักสไตล์โดมขนาดใหญ่ และห้องพักสไตล์รถบ้าน family หนูกับเจหมิงพากันสำรวจสักพักก็ให้ความสนใจกับต้นมะพร้าวต้นนี้ค่ะ เพราะต้นมะพร้าวต้นที่นี่ทรงแปลก มีลักษณะเอ็นเอียง และโค้งงอไปในทิศทางของแม่น้ำ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสายพันธุ์หรือเพราะอะไร ถ้าเพื่อนๆมีความรู้เรื่องนี้ช่วยคอมเมนต์บอกหนูด้วยนะคะ พอหนูกับเจหมิงเห็นว่าแปลกแล้ว หนูก็ขอไปเล่นบนต้นมะพร้าวสักหน่อยก็แล้วกัน หวังว่าเจ้าของโครงการคงไม่ว่ากันนะ อิอินอกจากที่พักสไตล์ต่างๆ ที่หนูพาชมแล้ว ยังมีลานกางเต็นท์สำหรับสายแคมป์ด้วยนะคะ Memory sirinthon จัดติดกับริมเขื่อนสิรินธรภูเขารายล้อม ถ้าเที่ยวช่วงหน้าหนาว อารมณ์จะประมาณเขาใหญ่ feel ทะเล หรือเที่ยวหน้าร้อนก็เหมาะค่ะ อารมณ์ประมาณหนีร้อนไปแช่น้ำกันที่นี่ได้เลย เพราะที่นี่เขามีบริการสระว่ายน้ำสไลเดอร์ เรือคายักเรือเป็ด บ้านพักกระโจมติดริมเขื่อน เที่ยวหน้าไหนก็สนุกได้ เอาใจสายแคมปิ้งสุดๆ ต่อไปเดี๋ยวหนูจะพาไปชมบรรยากาศที่นี่ตามมาเลยค่ะ
เดี๋ยวหนูจะขึ้นให้ดู
บ๊าบ้า
จับตรงนี้ ขึ้นมาแล้วเป็นบ้านสไลเดอร์ ปิ้งย่างได้เลยไปนะคะ
ที่ตักน้ำอันเนี้ยที่ตักน้ำ
ข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าที่กางเต็นท์นะคะบรรยากาศดีมาก
โทษ
ไหนอะอะไร
เต็มเลยเพื่อน
<laughs> เพื่อนหนูไม่ใช่ช้าง
ช้างเลยนั่น
เป็นควาย